إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือทางรอด และท่านทั้งหลายจงเชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และแท้จริงการเชื่อฟังต่อพระองค์นั้นคือชัยชนะ และท่านทั้งหลายจงระวังการเชื่อฟังต่อชัยฏอนเพราะแท้ที่จริงการเชื่อฟังชัยฏอนนั้นคือสิ่งที่จะนำพาพวกท่านไปสู่ความพินาศและความหายนะ ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับ ความเป็นศัตรูกัน ระหว่างมนุษย์และชัยฏอนนั้น ระหว่างชัยฏอนและมนุษย์นั้นนับว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่อดีตกาลแล้ว ตั้งแต่บรรพบุรุษของมนุษยชาติตั้งแต่ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามโดยเหตุนี้เองอิบลิสและไพร่พลของมันนั้นจึงมีความเชี่ยวชาญในการที่จะล่อลวงมนุษย์ด้วยกับอุบายที่แยบยล มันคอยที่จะเฝ้าติดตามดูพฤติกรรมของมนุษย์อยู่ตลอดเวลา และมันก็ตั้งตารอคอยเวลาที่จะฉวยโอกาสรอคอยเวลาที่จะกระซิบกระซาบมนุษย์ยุแย่ยั่วยวนมนุษย์ให้ฝ่าฝืนต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและมันคอยพยายามทุกวิถีทางที่จะขัดขวางมนุษย์ให้ออกห่างจากหนทางที่ถูกต้องหนทางที่จะนำไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการรำลึกถึงพระองค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่เขาหันหลังให้กับการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิบลิสและไพร่พลของมันสามารถที่จะยั่วยวนและสามารถที่จะควบคุมบรรดาคนเหล่านั้นด้วยความสะดวกและความง่ายดายอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในกุรอานบอกว่า วะมัยยะชุอันซิกริรเราะห์มานและผู้ใดก็ตามที่เขาหันหลังให้กับการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนุกัยยิดละฮูชัยฏอนันเราจะให้มีชัยฏอนตนหนึ่งประจำอยู่กับคนคนนั้น ฟะฮุวะละฮูกอรีนและชัยฏอนตนนั้นจะเป็นเหมือนเพื่อนของคนคนนั้นวะอินนะฮุมลายซุดดูนะฮุมอานิสซะบีลและแท้ที่จริงบรรดาชัยฏอนจะขัดขวางพวกเขาให้ออกห่างจากหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะยะฮซะบูนะอันนะฮุมมุฮตะดูนในขณะที่ชัยฏอนขัดขวางพวกเขาจากหนทางของอัลลอฮฺแต่กลับกลายเป็นว่ามนุษย์กลับคิดว่าตัวเองเป็นคนที่อยู่ในทางนำหรือได้รับทางนำแล้วอัลลอฮฺตะอาลายังกล่าวไว้อีกว่าฮัลอุนับบิอุกุมอะลามันตะนัซซะลุชชยาตีนเอาไหม เดี๋ยวข้าจะบอกให้พวกเจ้ารู้ว่าใครคือคนที่ชัยฏอนจะลงไปอยู่ร่วมกับพวกเขาตะนัซซะลุอะลากุลลิอัฟฟากินอะซีมชัยฏอนจะอยู่ร่วมกับคนที่ชอบโกหกและคนที่ชอบประพฤติชั่วท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับมีหนำซ้ำชัยฏอนมันจะชักจูงพลพรรคของมันที่เป็นมนุษย์คนที่เชื่อฟังปฏิบัติตามและคล้อยตามคำสั่งของมันให้มนุษย์เหล่านั้นปฏิบัติตามแผนการของมันโดยเหตุนี้มนุษย์จึงกลายเป็นเครื่องมือของชัยฏอนฉะนั้นหากว่าเราได้สังเกตพฤติกรรมของมนุษย์ที่คล้อยตามคำสั่งของชัยฏอนพฤติกรรมของมนุษย์เหล่านั้นก็ไม่ได้แตกต่างอะไรไปจากสิ่งที่ชัยฏอนกระทำอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในกุรอานบอกว่าอัลลซีนะยัสตะฮิบบูนัลฮายาตัดดุนยาอะลัลอาคิเราะห์บรรดาผู้ที่พึงพอใจกับการมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้มากกว่าโลกอาคิเราะห์ อัลลอฮฺบอกว่าวะยะซุดดูนะอันซะบีลิลลาห์คนเหล่านั้นพวกเขาจะคอยขัดขวางผู้คนจากหนทางของอัลลอฮฺวะยะบกูนะฮะอิวะจาและพวกเขาต้องการที่จะให้หนทางของอัลลอฮ์นั้นมันบิดเบี้ยวมันคดเคี้ยวและต้องการที่จะไม่ให้ผู้คนนั้นต้องการที่จะให้ผู้คนนั้นหนีห่างออกจากหนทางที่เที่ยงตรงของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์บอกอูลาอิกะฟีฎอลาลิมบะอีดชนเหล่านั้นพวกเขาอยู่ในการหลงทางที่ห่างไกลยิ่งนัก ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับนอกเสียจากบรรดาปวงบ่าวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นที่อัลลอฮ์ตะอาลาจะปกป้องพวกเขาให้รอดพ้นจากการกระซิบกระซาบและการครอบงำของชัยฏอนอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่า กอละฟะบิมาอักวัยตะนี อิบลิสมันกล่าวกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าโอ้พระผู้เป็นเจ้าของข้าพระองค์ ด้วยกับการที่พระองค์ได้ทำให้ข้าพระองค์เนี่ยหลงทาง นั่นแปลว่ามันกล่าวโทษกับอัลลอฮ์ตะอาลาว่าอัลลอฮ์เป็นผู้บังคับให้มันไปยั่วยุให้ท่านนบีอาดัมและพระนางฮาวากินผลไม้บนต้นไม้ที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงห้ามมิให้ท่านนบีอาดัมเข้าใกล้ต้นไม้ต้นนั้นในสวรรค์ พอท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามและพระนางฮาวากินผลไม้จากต้นไม้นั้นแล้ว อิบลิสมันกล่าวกับอัลลอฮ์และมันโทษอัลลอฮ์ว่าพระองค์เป็นผู้ที่ทำให้อิบลิสเนี่ยพระองค์เป็นผู้ที่ยั่วยุให้อิบลิสได้ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการไปยั่วยุท่านนบีอาดัมและพระนางฮาวา มันสัญญากับอัลลอฮ์บอกว่าละอุซัยยินันนะละฮุมฟิลอารฎิและแน่นอนข้าจะทำให้คนที่อยู่บนหน้าแผ่นดินคือมนุษย์เนี่ยเห็นว่าสิ่งที่อยู่บนหน้าแผ่นดินมีแต่ความสวยงามมีแต่ความเพลิดเพลินวะละอุกวิยันนะฮุมอัจมะอีนและข้าจะทำให้พวกเขาหลงผิดทั้งหมด อัลลอฮ์บอกอิลลาอิบาดะกะมินฮุมุลมุคลาซีนอิบลิสมันกล่าวกับอัลลอฮ์บอกว่านอกจากบรรดาปวงบ่าวของพระองค์เท่านั้นที่พวกเขาเป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์ใจของพระต่อพระองค์ฮากอละฮาดาซิรอตุนอะลัยยะมุสตะกีมและอัลลอฮ์ตะอาลาก็กล่าวบอกว่านี่คือหนทางของข้าที่เป็นหนทางอันเที่ยงตรงอินนะอิบาดีไลซะละกะอะลัยฮิมซุลตอนอัลลอฮ์กล่าวกับอิบลิสบอกว่าแท้ที่จริงบรรดาปวงบ่าวของข้าเจ้าจะไม่มีอำนาจเหนือบรรดาปวงบ่าวของข้าแต่อย่างใดอิลลามันิตตะบะอะกะมินัลกอวีนนอกจากบรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามเจ้าที่เขาอยู่ในหมู่บรรดาผู้ที่หลงผิดเท่านั้นฉะนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือความเป็นศัตรูกันที่เกิดขึ้น ระหว่างอิบลิสระหว่างชัยฏอนและระหว่างลูกหลานของท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม โดยเหตุนี้อัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้เตือนพวกเราในอัลกุรอานพี่น้องมากกว่า150อายะห์ ให้พวกเราระวังถึงศัตรูตัวนี้ศัตรูที่เลวร้ายตัวนี้ฉะนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกให้พวกเรารู้ถึงความเลวร้ายของมันและแผนการของมันการกระซิบกระซาบของมันและการยั่วยุของมันในอัลกุรอานมากต่อมากอย่างที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกพวกเราในกุรอานว่าแท้จริงๆชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูกับพวกเราและเราจงนับว่าชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูของเราอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวไว้ในกุรอานบอกว่าอินนัชชัยฏอนะละกุมอะดูวุนฟัตตะคิดูฮูอะดูวะอัลลอฮ์บอกแท้ที่จริงชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูของพวกเจ้า พวกเจ้าทั้งหลายจงนับว่าชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูของพวกเจ้าอินนามายะดะอูฮิซบะฮูลิยะกูนูมินอัศฮาบิสซะอีรแท้ที่จริงบรรดาชัยฏอนมันจะเรียกร้องให้พวกเจ้ามันจะเรียกร้องพลพรรคของมันเพื่อต้องการให้มนุษย์นั้นเป็นชาวนรกเหมือนกับพวกมันฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายเราอย่านับว่าชัยฏอนเป็นเพื่อนหรือเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือเราแต่อย่างใดประการที่สองอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกให้พวกเรารู้แล้วว่าการยั่วยุและการยุแย่ของชัยฏอนนั้นมันมีแผนการหลายต่อหลายขั้นด้วยกันมันพยายามที่จะให้มนุษย์ทำความผิดในสิ่งที่ฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทีละขั้นทีละขั้นจนกระทั่งว่ามนุษย์ฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ตะอาลาอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวไว้ในกุรอานบอกว่ายาอัยฮัลลซีนะอามานูลาตัตตะบิอูคุตวาติชชัยฏอนโอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายพวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้ปฏิบัติตามย่างก้าวทั้งหลายของชัยฏอนว่ามัยยัตตะบิคุตวาติชชัยฏอนและผู้ใดที่เขาปฏิบัติตามแผนการต่างๆย่างก้าวทั้งหลายของชัยฏอนนั้นฟะอินนามายะมุรุบินฟะฮชาอิวัลมุนกัรแท้ที่จริงชัยฏอนนั้นมันจะสั่งใช้ให้พวกเจ้าทำในสิ่งที่น่าเกลียดทำในสิ่งที่ลามกและสิ่งที่เลวทราม ประการถัดมาอัลลอฮฺตะอาลาบอกให้พวกเรารู้ถึงความเลวร้ายและอันตรายของชัยฏอนเหล่านี้เพราะมันเป็นสิ่งถูกสร้างที่มันสามารถที่จะมองเห็นพวกเราในขณะที่เราเป็นมนุษย์ที่ถูกสร้างมาจากดินไม่สามารถที่จะมองเห็นชัยฏอนที่ถูกสร้างมาจากเปลวเพลิงอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าอินนะฮูยะรอกุมฮุวะวะกอบีลุฮูมินฮัยซุลาตะรอนะฮุมอัลลอฮฺบอกว่าแท้ที่จริงอิบลิสและไพร่พลของมัน สามารถที่จะมองเห็นพวกเจ้าในขณะที่พวกเจ้าคือมนุษย์ไม่สามารถที่จะมองเห็นพวกมันและอัลลอฮฺตะอาลายังบอกให้พวกเรารู้ไว้ในอัลกุรอานว่าชัยฏอนมันพยายามทุกวิถีทางทุกหนทางทุกรูปแบบและวิธีการในการที่จะขัดขวางมนุษย์ให้ออกห่างจากศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงบอกเล่าให้พวกเราฟังถึงคำพูดที่อิบลิสมันกล่าวกับอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่ากาละอะรออัยตะกะฮาซัลลซีกัรรัมตะอะลัยยะโอ้อัลลอฮฺแท้ที่จริงพระองค์เห็นแล้วใช่ไหมว่ามนุษย์คนนี้คือท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามคือผู้ที่พระองค์ได้ทรงให้เกียรติแก่เขามากกว่าตัวฉันคือมากกว่าอิบลิสละอิลอัครตะนีอิลายามิลกิยามะโอ้อัลลอฮ์หากพระองค์ประวิงเวลาให้แก่ฉันคืออิบลิสยังไม่ลงโทษฉันจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์แล้วมันก็สัญญากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าละอะห์ตะนิกันนะละอะห์ตะนิกันนะซุรรียะตะฮูอิลลากะลีลาแน่นอนฉันจะทำลายล้างลูกหลานของอาดัมนอกทั้งหมดนอกจากเพียงเล็กน้อยเท่านั้นกาลซฮับฟะมันตะบิอะกะมินฮุมฟะอินนะญะฮันนัมญะซาอุกุมญะซาอันมัฆฟูรอเมื่อนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจึงกล่าวกับอิบลิสบอกว่าเจ้าจงไปให้พ้นดังนั้นผู้ใดก็ตามที่ปฏิบัติตามเจ้าแท้ที่จริงไฟนรกญะฮันนัมจะเป็นที่แห่งการตอบแทนการประพฤติหรือความประพฤติของพวกเจ้าซึ่งเป็นการตอบแทนอย่างสาสมแต่อีกต่างหากวัสตัฟซิซมันอิสตะตะอตะมินฮุมบิซอติกดังนั้นเจ้าจงยั่วยวนคนที่เจ้าสามารถที่จะยั่วยวนพวกเขาด้วยกับเสียงของเจ้าวะอัจลิบอะลัยฮิมบิค็อยลิกะวะรจลิกและเจ้าจงชักชวนพวกเขาให้พวกเขาปฏิบัติตามเจ้าด้วยกับม้าของเจ้าด้วยกับเท้าของเจ้าหมายถึงด้วยกับทรัพย์สินและสิ่งที่จะยั่วยวนมนุษย์ได้วะชาริกฮุมฟิลอัมวาลิวัลเอาลาดและเจ้าจงเข้าไปมีส่วนร่วมกับพวกเขาในเรื่องของทรัพย์สินและในเรื่องของลูกหลานวะอิดะฮุมและเจ้าจงให้คำมั่นสัญญากับมนุษย์วะมายะอิดุฮุมุชชัยฏอนุอิลลากุรูรอและอัลลอฮฺตะอาลาก็บอกให้รู้ว่าและสิ่งที่ชัยฏอนได้สัญญากับมนุษย์นั้นมีแต่เป็นการสัญญาที่หลอกลวงเท่านั้นแล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็กล่าวว่าอินนะอิบาดีไลซะละกะอะลัยฮิมซุลฏอนวะกะฟาบิร็อบบิกะวะกีลาแท้ที่จริงบรรดาปวงบ่าวของข้าเท่านั้นที่เจ้าจะไม่สามารถครอบงำและมีอำนาจเหนือพวกเขาได้และเป็นการเพียงพอแล้วสำหรับพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าที่เป็นผู้คุ้มครองพวกเจ้าและอัลลอฮฺตะอาลายังได้กล่าวถึงสิ่งที่อิบลิสมันกล่าวกับอัลลอฮฺตะอาลาอีกอายะหนึ่งบอกว่าวะลาอูดอนวะลา อุดิลลันนะฮุมและมันกล่าวกับอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าแน่นอนข้าจะทำให้มนุษย์หลงทางวะละอุมันนียันนะฮุมและแน่นอนข้าจะทำให้มนุษย์เพ้อฝันวะละอามุรันนะฮุมฟะลายุบัตติกุนนะอาซานันอันอามและแน่นอนข้าจะสั่งใช้ให้พวกเขาจนกระทั่งพวกเขาจะตัดหูบรรดาสัตว์ที่พวกเขาเลี้ยงวะละอามุรันนะฮุมและแน่นอนข้าจะสั่งใช้พวกเขาฟะลายุฆอยยิรุนนะคัลกัลลอฮ์และแน่นอนพวกเขาจะเปลี่ยนแปลงการสร้างของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะมัยยัตตะคิดิชชัยฏอนะวะลียันมินดูนิลลาห์และผู้ใดก็ตามที่เขานับเอาชัยฏอนเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือเขานอกเหนือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วฟะกอดคอซิรคุสรอนัมมุบีนาแน่นอนคนคนนั้นคือคนที่ขาดทุนอย่างชัดเจนยาอิดูฮุมวะยุมันนีฮิมชัยฏอนมันจะล่อลวงพวกเขามันจะสัญญาพวกเขามันจะให้พวกเขานั้นเพ้อฝันวะมายาอิดูฮุมุชชัยฏอนุอิลลากุรูรอและการสัญญาของชัยฏอนที่มีต่อมนุษย์นั้นมีแต่เป็นเพียงการสัญญาที่หลอกลวงเท่านั้นท่านพี่น้องผู้ที่เป็นบ่าวของอัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับเรารู้จักไหมพี่น้องศัตรูของเราเนี่ยเราได้เคยระวังไหมพี่น้องจากการกระซิบกระซาบของศัตรูของเราฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับเราได้ปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์ได้สั่งใช้ให้พวกเราออกห่างจากสิ่งที่ชัยฏอนได้ยั่วยวนพวกเราเราถามตัวเราสิครับว่าทุกวันนี้เราเชื่อฟังผู้เป็นเจ้าของเราหรือเราอยู่ในสถานะที่เราฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์และเราเชื่อฟังต่อชัยฏอนฉะนั้นสิ่งที่สมควรที่สุดสำหรับคนที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาจะต้องตรวจสอบดูตัวของเขาตรวจสอบดูตัวของเราว่าทุกวันนี้สิ่งที่เราปฏิบัติในดุนยานี้พี่น้องเราทำในสิ่งในลักษณะของการเชื่อฟังอัลลอฮ์หรือเราทำในลักษณะของการที่เราเชื่อฟังต่อศัตรูของเราฉะนั้นแต่พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับแต่สิ่งที่เป็นเรื่องแปลกเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดอย่างมากนั่นก็คือคนบางคนหรือคนส่วนใหญ่หรือพวกเราเนี่ยเป็นคนที่รู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่รู้จักคุณลักษณะของอัลลอฮ์รู้จักพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้ถึงความยิ่งใหญ่และรู้ถึงความเมตตาที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้มีต่อพวกเราแต่พวกเรากลับฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่เรารู้จักชัยฏอนเรารู้จักศัตรูของเราเรารู้ว่ามันคอยที่จะขัดขวางและคอยที่จะยั่วยุและยุแย่เราแต่ปรากฏว่าเรากลับเชื่อฟังมันฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือสิ่งที่เลวร้ายและนี่คือสิ่งที่อันตรายและเป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องระวังและออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงบอกและได้ทรงเตือนพวกเราเอาไว้ในอัลกุรอานอะกูลุกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมอัลญะลีลลีวะละกุมวะลิซาอิลิมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินวะคอตีอะฮ์ฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับหากว่าวันนี้เรามีชีวิตอยู่ในดุนยา เราอยู่ในสถานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราอยู่ในผืนแผ่นดินของอัลลอฮฺเรากินริสกีของอัลลอฮฺเราหายใจจากลมหายใจที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานอากาศที่บริสุทธิ์ให้แก่พวกเราแต่เรากลับปฏิบัติในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนอัลลอฮฺเรากลับปฏิบัติกระทำในสิ่งที่เป็นการเชื่อฟังต่อการยั่วยุของชัยฏอนและพี่น้องรู้ไหมเมื่อมาถึงวันกิยามะห์แล้วทั้งคนทั้งผู้ที่กระซิบกระซาบคือชัยฏอนและคนที่ปฏิบัติตามกระซิบกระซาบกระซิบกระซาบก็คือมนุษย์อย่างเราเนี่ยพวกเขาจะอยู่ในสถานะเช่นใดพวกเขาจะมีสภาพอย่างไรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้พวกเรารู้ว่าเมื่อถึงวันกิยามะห์ในขณะที่ชาวสวรรค์เข้าสวรรค์แล้วในขณะที่ชาวนรกเข้านรกเรียบร้อยแล้วชัยฏอนอิบลิสมันจะยืนขึ้นแล้วมันจะพูดกับบรรดาผู้ที่ติดตามมันที่เชื่อฟังมันในขณะครั้งหนึ่งที่มีชีวิตอยู่บนดุนยามันจะพูดในลักษณะที่แสดงถึงความเศร้าโศกเสียใจแต่ความเสียใจในวันนั้นไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรแก่บรรดาคนเหล่านั้นได้อีกแล้วอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่า วะกาลอัชชัยฏอนุลัมมากุฎิยัลอัมรและเมื่อถึงเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตัดสินกิจการต่างๆเรื่องราวต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยชัยฏอนมันจะพูดขึ้นบอกว่าอินนัลลอฮะวะอะดะกุมวะอะดัลฮักกิวะวะอัดตุกุมฟะอัคลัฟตุกุมแท้ที่จริงอัลลอฮ์พระองค์ได้ทรงสัญญาสิ่งต่างๆกับพวกท่านและเป็นสัญญาที่จริงและฉันก็สัญญากับพวกท่านเหมือนกันแต่ฉันได้บิดพลิ้วต่อคำสัญญาที่ฉันเคยให้ไว้ให้กับพวกท่านวะมากานะลียะอะลัยกุมมินซุลตอนและฉันก็ไม่ได้มีอำนาจเหนือพวกท่านเลยนี่ใครพูดพี่น้องอัลลอฮฺตะอาลาบอกให้รู้ว่านี่คือสิ่งที่ชัยฏอนจะพูดในวันกิยามะห์อิลลาอันดะอูตุกุมฟัสตะญับตุมลีนอกเสียจากว่าฉันก็เพียงแค่เรียก ชักชวนชักจูงพวกท่านและพวกท่านก็เป็นผู้ที่ตอบรับการกระซิบกระซาบของฉันเองและอิบลิสและชัยฏอนมันก็พูดบอกว่าฟะลาตะลูมูนีวะลูมูอันฟุซะกุมดังนั้นวันนี้อย่าได้มาประณามฉันแต่จงประณามตัวของพวกท่านเองมาอานะบิมุสริคิกุมวะมาอันตุมบิมุสริคีฉันก็ไม่สามารถที่จะร้องทุกข์จะขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์ให้แก่พวกท่านได้พวกท่านก็ไม่สามารถที่จะร้องทุกข์ต่ออัลลอฮ์ขอความช่วยเหลือให้แก่ฉันได้เหมือนกันอินนีกะฟารตุบิมาอัชรักตุมูนีมินกับล แล้วมันก็กล่าวบอกว่าแท้ที่จริงฉันปฏิเสธต่อทุกๆสิ่งที่พวกท่านเคยปฏิบัติเคยทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งแต่ครั้งหนึ่งที่พวกท่านมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาอินนัลซอลิมีนะละฮุมอาซาบุนอาลีมแท้ที่จริงบรรดาผู้ที่อาธรรมพวกเขาจะต้องได้รับริมรสกับการลงโทษอันเจ็บแสบอัลลอฮฺบอกว่าอุดคิลัลลดีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาตและเมื่อนั้นบรรดาชาวสวรรค์และเมื่อ ถูกให้เข้าสวรรค์เรียบร้อยแล้วบรรดาผู้ที่เป็นชาวสวรรค์คือผู้ที่มีอีมานผู้ที่ปฏิบัติคุณงามความดีญันนาตินตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮารพวกเขาจะได้อยู่ในสวรรค์หลายสวรรค์หลายสวนซึ่งภายใต้สวรรค์นั้นมีแม่น้ำหลายหลายสายไหลผ่านเบื้องใต้คอลิดีนะฟีฮาบิอิซนิร็อบบิฮิมพวกเขาจะได้อยู่ในสวรรค์ตลอดกาลด้วยกับอนุมัติของพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาตะฮิยะตุฮุมฟีฮาสลามและคำทักทายของพวกเขาคือชาวสวรรค์นั้นก็มีแต่สิ่งที่ปลอดภัยมีแต่คำพูดที่ดีมีแต่การให้สลามฉะนั้นจะพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับแล้วมันสมควรนะครับสำหรับเราเป็นคนที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันสมควรหรือที่เราจะเป็นทาสของชัยฏอนเป็นทาสของศัตรูของเราที่คอยกระซิบกระซาบเราโดยที่เราพอใจเหรอพี่น้องพอใจที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้ในสภาพที่เป็นเบี้ยล่างของชัยฏอนและเป็นทาสของมันคอยปฏิบัติตามคำยุแย่คำชักชวนและคำชักจูงของมันในดุนยานี้และเราพอใจเหรอพี่น้องที่เราจะมีสภาพเช่นนั้นเหมือนที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกเอาไว้ในอัลกุรอานเมื่อถึงวันกิยามะห์เราจะอยู่ในสภาพของคนที่ขาดทุนสภาพของคนที่เสียใจแต่พี่น้องจำไว้อย่างว่าเมื่อถึงวันนั้นต่อให้เราเสียใจเพียงใดต่อให้เราร้องไห้ขนาดไหนความเสียใจของเราจะไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเราได้เมื่อถึงวันกิยามะห์ฉะนั้นนี่คือวันที่เรายังมีโอกาสนี่คือวันที่เราสามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวของเราได้ก่อนที่จะถึงวันวันหนึ่งวันที่ลูกหลานและทรัพย์สินเงินทองจะไม่สามารถช่วยเหลืออะไรเราได้นอกจากคนที่กลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่มีหัวใจที่ดีและบริสุทธิ์ที่ปราศจากการปฏิเสธปราศจากการสงสัยในเรื่องราวของศาสนาอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบี يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.